อยู่กับพี่กบัตร
ผมเอาไอ้นี่ ของตีอาวุธอะ ไอ้ที่มันใช้ตีอาวุธ ใครก็ได้ไปตามพี่เยลโล่มาหน่อย เจอละเจอละ อ๋อพี่เยลโล่อยู่ไหน
ไปกันยังเนี่ย
เนี่ยกำลังจะไปแล้ว
เอามันขึ้นมา
อยู่ฟาร์มหมูเนี่ย
เจอกันฟาร์มหมูก็ได้เดี๋ยวผมไปหา
เดี๋ยวไปหา
ไปไปไปรอแป๊บ
ไปไปไป
พี่
หยิบหมออยู่
หนุ่มชิดขวาด้วยชิดขวาเลยครับชิดขวาเลยครับ
เอาครับครับครับ
ครับครับครับ
มีอะไรครับคุณตำรวจ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนขับครับผม
อ๋อคนนี้เลยครับ
นี่ครับ
ทำอะไร
ครับพี่เลี้ยงครับ
คุณผ่าไฟแดงนะครับผมเมื่อกี้ต้องขออนุญาตปรับนะครับผม ไม่ทราบว่ามีเงินกันไหมเนี่ย
ไม่มีครับตอนนี้จนมาก
มีอยู่ร้อยเดียวครับ
อ๋อไม่มี อ๋อไม่มีเลยเหรอ
มีนิดหน่อยอ่ะมีประมาณ
ครับมีอยู่ร้อยเดียว
อ๋อ
1,000 กว่าบาท
มีพอมีค่าเอ็มร้อย ร้อยสองร้อยไหม
โอ้โหเดี๋ยวคุณตำรวจ <laughs> ไม่มีเงินเหรอ
อะไรนี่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 ได้ไงครับ
เออเออ4646ขอเป็นเงินสดนะครับไม่ต้องโอน
โอ้โห
โอ้โหใช้ละ5
อ่า
บาทเดี๋ยวก็ทอนแล้วหรอก โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับตรงนี้ครับ
ครับครับเจอกันครับ
อ่า อาการ
<laughs> อุ้ยรถชน
เหลือ70เลย
เราจะไปดูนารูกันนะฮะกะ Khaopad ดูซิว่าใครจะติดก่อนกัน
ผมมีแค่4ใบเอง
สี่ใบก็ติดได้ครับ
เรียบร้อยขี้
ไปไปไปแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เรียบร้อยขี้
เอาไอ้นี่ตาย
ขี้ไงแล้วพี่โลขี้ไง
อ้าวตายได้ไงน้องชาย
ทีเดียวขี้เลยเหรอ
ทีเดียวขี้เลย
ใช่ ทีเดียวชี้เลย สุดจัดไอ้เหี้ยั
ม นขี้ง่ายยัง
แล้วมันอุ้มได้ไหมเนี่ย
อุ้มได้ไม่ได้เอ้ยเรียกหมอเลยใช่กลาง
ตีโดนกลางบานปะ
เฮ้ย
บานกลางบานกลางบาน
ฮัลโหลได้ยินเสียง
เน่เรียกหมอเรียก
แป๊บนึงนะ
ผมไหม
หมอเรียกหมอ
เรียกหมอเลยเรียกหมอเรียกหมอเลย
เรียกหมอเลยถือว่าเร็วเพราะว่าอันนี้ก็อยู่นอกเมืองแล้วนะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว หมอมาปุ๊บตีหมอเลยนะตีหมอเลย
มาอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย็นโหลด
เอาเลย
โอ้โหไปจนจำได้แล้วเหรอนี่
เอาเลยเอาเลย
รออะไรอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเรา
หมอคนนั้นมีแฟนแล้วนะครับเขาจะจีบ
เออ ไม่ใช่ครับผมแนะนำพีเลยเฉย
อ๋อพอดีว่า พี่ชายผมเขาไม่มีแฟนอ่ะ
สภาพไอ้จ๊ะ
อ๋อ
เขาบอกผมว่าเป็นชู้ที่รู้งานก็ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยรู้กัน
โอ้โห
สวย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 ไม่หรอกสาวเลยไม่เจอสาวเลี้ยง
อ๋อ เหมือนในนั่นนะเปล่า
ที่หนึ่งไม่ไหวอะครับขอเป็นที่สองก็ยังัดี
เรียบร้อยคร บ นอนพักที่โรงพยาบาลได้นะคะ
อย่างน้อยที่สองก็มีค่ามากกว่าหนึ่งอะครับ
เรียบร้อยครับนอนพักที่โรงพยาบาลนะครับพักผ่อนหย่อนใจทำงานอย่าง
อ่าดีแล้วครับ
หมอผมยังไม่
มีสติ
อ้าวผมไม่เอาตังค์
อยากนอนผมจะไปตีอาวุธ
ครับ
ผมจะไปตีอาวุธ
เดี๋ยวหมอไม่เอาตังค์อะ
มีโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะครับโรงพยาบาลทะเลทราย
เดี๋ยวมีกฎหมายกูก็ตีมันอยู่ดี
อย่าตีก็พอเลือดผมเหลือ10
10อะไร40เอ้า10ได้ไงวะ
ให้แชร์หน้าจอให้ดูไหม
10 ได้ไงเหลือ10ได้ไง10แล้วเหลือ
ตรงไหนอะ
ไม่รู้
40
ครับมันครับตรงไหน
ไม่กล้าทำอะไรเลยเนี่ย ซ้ายมือพี่นี่
โอ้ย
มาแล้ว
นี่ไงพร้อมละใส่แฟชั่นละ
จัดก่อนเลยพี่เปิดก่อนเลยเดี๋ยวผมตามทีหลัง
ไปก่อนเลยหนึ่งทีแค่นั้นแหละ
โอ้ย
จังหวะนี้ต้องติด
แว่นหลุดเลยโอ้
มาดิ
หนูกลัว
เราฟังดิ
ขอให้ทีเธอกูขอร้องเลยเชี่ย ขอร้องว่ะ มาเหอะจงมาสถิตในมือลูก มาอยู่กับพ่อมา มาอยู่กับพ่อมาลูก
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้
หา
เฮ้ยพวกมึงอย่าขัดได้ปะไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยผมไม่ไหวโอ้ย
ไอ้ Khaopad ตีดิ Khaopad ตีดิ Khaopad ตีดิ
โอเคโอเค ผัดกันผัดกัน
อะไรนะ
ที่ตีอาวุธนะครับมันให้กันได้ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ให้ได้ ให้ได้หรือเปล่าลองไอ้พี่โลเฉยๆเดี๋ยวลองให้ได้ป่ะพี่โลไม่ได้
ไม่ได้
มันให้กันได้ไหมพี่เ
พี่โลเลขอะไรเลข 6ป่ะ
โอ้ย
รียบร้อย
เลข
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลข6
ให้ผมเลยแป๊บนึง
โอ้ย โอ้ย
ตีพร้อมกันเลยเชื่อผม เอาดิ ติดอะต้องติดอะต้องติดอะผมยังไม่ติดเลย5 ครั้งอะ
จงมาสถิตอยู่ในมือลูก มามามาหาป๊ามา
นะโม
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
โอ้ย
เขาบัตรพี่จะหมดแล้ว
โอ้ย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 
แตกเรื่อยๆเลยวะกูจะแตกอะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ
สัตว์เอ้ย
เฮ้
้ย
เขาบัตรเหลือกี่ใบอ่ะ
ย
เหลือสามครับ
เฮ้ยพี่เหลือ2แล้ว
ไม่ไหวจริง
จงมาจงมา
นะโมนะโมนะโม นะโม
เที่ยง
นะโมตะเปียงนะโมตะพุทธ
จงมาลูกรักจงมาหาพ่อนี่มา
Khaopad เฟชจัด
นะโม
ติด
โอ้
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 โอ้ย
ย
ย
โอ้ย
โอ้ย
ยบ่อยใจไม่ค่อยดีแล้ว
เหลือบัตรเดียวใช่ไหมเนี่ย
รออะไรอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
โอ้ยอ๋อยัง
ยัง
อ๋อ
ฟังผมดิ
เราต้องแบบไม่คาดหวังเว้ย
จริง
ติดผมว่าติด
ไม่ได้หรอกไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก
โอ้
อืม
ย
<laughs>
ไปสุดท้าย ลูกรัก พ่อขอละกันลูกรัก
เออบุญไหม
โอ้ย
เฮ้ยพี่อย่าพูดให้มันเป็นลางเลยผมว่าไม่ติดอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
ปากมึงเนี่ยปากมึงเนี่ยไม่ดี
ย
โอ้
อ้าวยัง
เอ สองสาม
โอ้ย
แต่อีกแล้วอ่ะ
หมดยัง
ยัง
เครียดเลย
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ไป
ไอ้เหี้ยถ้าแต่งหมดนี่คือ
ตอนนี้มึงต้องได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องถอดเสื้อถอดกางเกงถอดรองเท้าด้วยเว้ยมันเป็นอันนี้คาถา
เหี้ยเลยนะ
เป็นเคสเป็นเคส ตัวเคตัวเค
มาดิทึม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  ทึมทึมมันเรามาลุ้นกัน
ถึง
ทึมทึม ทึมทึม
สุดเลย
กระเป๋า RGB เคยเห็นเปล่า
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ติด
โอ
กระเป๋า RGB เฟี้ยวปะ
้
กระเป๋า RGB
เว้ ย